Listen Channel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย เอ ไอ
ช่วยให้คุณรับฟังนิยายได้โดยไม่ต้องอ่านเอง
ไม่ต้องเสียสายตานอนไปฟังไปยังได้
ก่อนรับชม Listen Channel
แนะนำให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆของทางช่อง และขอความกรุณาไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อที่ทางช่องจะได้มีรายได้
หรือเพียงแค่คุณใช้ YouTube Premium แล้วดูคลิปเราทางช่องก็จะมีรายได้เช่นกัน และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป
และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนมันไม่ต่อเนื่องกัน คลิปนี้จะทำเพื่อแจ้งข่าวแก่สมาชิกว่า นักสลักวิญญาณตอนใหม่อัปเดตแล้ว และโฆษณาไปในตัว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆ ได้ทางช่อง Listen จี ที และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel นักสลักวิญญาณ ตอนที่ สองพันแปดร้อยสามสิบ หลีกเลี่ยงไม่สู้ เช้าวันถัดมา หอแรกพิสุทธิ์ รองผู้ดูแลหลินจะทำการทดสอบเลื่อนขั้นเป็นผู้ดูแลหรือ ตอนที่รู้เจตนาการมาของหลินสวินศิษย์หอแรกพิสุทธิ์ที่ต้อนรับหลินสวินอึ้งงันไปทันที ใช่แล้ว เจ้าไปเชิญรองหัวหน้าหอฟางเต้าผิงมาก็พอ หลินสวินกล่าว รองผู้ดูแลหลินรอสักครู่ ศิษย์หอแรกพิสุทธิ์เดินออกไปอย่างเร่งรีบ ไม่นานเงาร่างของฟางเต้าผิงก็ปรากฏเอ่ยด้วยสีหน้าแปลกประหลาด เจ้าเพิ่งกลับมาเมื่อวันวันนี้ก็จะทำการทดสอบแล้วหรือ หลินสวินยิ้มเอ่ย ผู้อาวุโสมีอะไรไม่เหมาะสมหรือ ฟางเต้าผิงกล่าว ก็ไม่มีหรอก เจ้ามีพลังปราณขั้นอายุไขเทียมฟ้าสมบูรณ์ แน่นอนว่ามีคุณสมบัติทดสอบตำแหน่งผู้ดูแล เขาหยุดไปครู่หนึ่งแล้วเอ่ยต่อ หลังจากงานถกมักเก้ายอดเขาครั้งก่อนสิ้นสุดลงข้าได้หารือกับรองหัวหน้าหอคนอื่นๆ แล้วว่าการทดสอบตำแหน่งผู้ดูแลของเจ้าสามารถยกเลิกข้อที่ต้องสำเร็จภารกิจอย่างหนึ่งของสำนักออกได้นี่ก็หมายความว่าตอนนี้สิ่งที่เจ้าต้องเจอคือการท้าสู้ หลินสวินอึ้งไปครู่หนึ่ง ยกเลิกการทำภารกิจสำนักหรือ ฟางเต้าผิงยิ้มกล่าว ครั้งก่อนในงานถกมักเก้ายอดเขาเจ้าลงแรงให้สำนักกำราบพวกผู้สืบทอดลัทธิพ่อมดลัทธิชาญในคราเดียว ผลงานระดับนี้ไม่ใช่สิ่งที่ภารกิจสำนักชิ้นเดียวจะเทียบได้ เช่นนั้น คนอื่นๆจะไม่นินทาหรือ หลินสวินไม่วางใจนัก วางใจไม่ว่าคนที่ชิงชังเจ้าแค่ไหน ในเรื่องนี้ก็ไร้จุดให้ติติง ฟางเต้าผิงกล่าวถึงตรงนี้ก็ถามว่า เจ้าคิดจะท้าสู้กับใคร มู่ฉิน หอแรกนภามีผู้ดูแลสิบสองคนหากหลินสวินจะเป็นผู้ดูแลก็ต้องเอาชนะหนึ่งในนั้นแทนที่ตำแหน่งของอีกฝ่าย หลินสวินแจ้งชื่อหนึ่งออกไป ฟางเต้าผิงในตาหดรัดเล็กน้อยเขาเป็นผู้มีมรรควิถีขั้นดับเทพขั้นต้น พลังปราณในตอนนี้มีสัญญาณว่าจะบรรลุขั้นกลางรางๆแล้ว ในบรรดาผู้ดูแลสิบสองคนของหอแรกนภาพลังต่อสู้ของเขาอยู่ในห้าอันดับแรกอย่างมั่นคง ส่วนเจ้า สำหรับเขาหลินสวินมีมรรควิถีเพียงขั้นอายุไขเทียมฟ้าสมบูรณ์เท่านั้น ห่างจากมู่ฉินช่วงใหญ่ทำเช่นนี้เห็นได้ชัดว่าเสี่ยงเกินไป เขานั่นแหละ หลินสวินสีหน้าสงบ ก่อนมาเขาได้ไตร่ตรองอย่างจริงจังมาแล้ว ไม่ใช่ว่าต้องเลือกมู่ฉินเท่านั้นแต่ในบรรดาผู้ดูแลสิบสองคนมีผู้แข็งแกร่งเพียงไม่กี่คนที่อยู่ในขุมอำนาจศัตรูเหล่านั้น มู่ฉินมาจากตระกูลมู่แห่งน่านฟ้าที่แปดสำหรับหลินสวินย่อมเป็นตัวเลือกที่ไม่เลวอย่างไม่ต้องสงสัย เช่นนั้นก็ได้ข้าจะส่งคนไปแจ้งมู่ฉิน ฟางเต้าผิงไม่เกลี้ยกล่อมอีกเริ่มเคลื่อนไหวทันที ครู่หนึ่งหลังจากนั้นศิษย์หอแรกพิสุทธิ์คนหนึ่งมารายงานผู้ดูแลมู่ฉินกำลังปิดด่านไม่สามารถรับการท้าสู้ได้ในตอนนี้ขอรับ ฟางเต้าผิงเลิกคิ้วยิ้มหยันกล่าวข้าจำได้ว่าก่อนหน้านี้เขาเพิ่งออกจากการปิดด่านไม่ใช่หรือเหตุใดจึงปิดด่านอีกแล้ว เขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าการกระทำนี้ของมู่ฉินเป็นไปได้สูงมากว่าจะการหลีกเลี่ยงการต่อสู้ แต่ฟางเต้าผิงเองก็ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่สามารถบังคับให้มู่ฉินออกด่านได้ ในเมื่อผู้ดูแลมู่ฉินปิดด่านเช่นนั้นก็เปลี่ยนคน แม้หลินสวินประหลาดใจเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจ ศัตรูหลีกเลี่ยงการต่อสู้ คนที่ขายหน้าไม่ใช่เขาหลินสวิน เปลี่ยนเป็นใครฟางเต้าผิงถาม ตงหวงอู่ ได้ยินชื่อนี้ฟางเต้าผิงพยักหน้าพูดได้ ในบรรดาผู้ดูแลสิบสองคนของหอแรกนภาตงหวงอู่มีมรรควิถีขั้นดับเทพขั้นต้นพูดถึงพลังต่อสู้ยังสู้มู่ฉินไม่ได้นัก ทันใดนั้นฟางเต้าผิงส่งศิษย์คนหนึ่งไปยังถ้ำสถิตของตงหวงอู่ ทว่าไม่นานก็มีข่าวส่งมา ตงหวงอู่กำลังหลอมศาสตรามักไม่สามารถออกมาในช่วงใกล้ๆนี้ได้ นี่ทำให้ฟางเต้าผิงสีหน้าอึมครึมลงเจ้าพวกนี้คงไม่ใช่รวมหัวกันจงใจทำเช่นนี้กระมังพวกเขาไม่กลัวขายหน้าหรือ หลินสวินกลับไม่ใส่ใจยิ้มกล่าวพวกเขามีเรื่องสำคัญแม้ไม่รับการท้าสู้ก็ส่งผลกระทบต่อพวกเขาไม่มากนัก แต่ถ้าอยากรู้ว่าพวกเขาสมรู้ร่วมคิดกันหรือไม่ ยังสามารถลองดูอีกครั้งได้ คนต่อไปเลือกใครฟางเต้าผิงถาม ชื่อหลิงเหอ หลินสวินบอกอีกชื่อ ฟางเต้าผิงในตาหัดรัฐคนผู้นี้ครอบครองมรรควิถีขั้นดับเทพขั้นกลางรับมือยากกว่ามู่ฉินเสียอีก ผู้อาวุโสวางใจเถิดหลินสวินกล่าว ฟางเต้าผิงใคร่ครวญครู่หนึ่งแล้วตอบรับ ไม่นานศิษย์หอแรกพิสุทธิ์คนหนึ่งย้อนกลับมาเอ่ยเสียงเบา รายงานรองหัวหน้าหอฟาง ผู้ดูแลชื่อหลิงเหอกำลังเขียนคัมภีร์มักทุ่มเทจิตใจไปมากแต่เขาไม่ได้ปฏิเสธการท้าสู้เพียงแต่ต้องรอหนึ่งปีให้เขาฟื้นฟูจิตใจสักหน่อย หว่างคิ้วของฟางเต้าผิงปรากฏแววอึมครึมมีมรรควิถีขั้นดับเทพขั้นกลางแต่กลับหลีกเลี่ยงไม่ต่อสู้ใช้ได้ที่ไหน เขาตระหนักได้ว่าเจ้าพวกนี้ต้องสมรู้ร่วมคิดกันแต่แรกแล้ว แม้มรรควิถีสูงกว่าหลินสวินช่วงใหญ่ก็ไม่คิดจะให้โอกาสหลินสวินท้าสู้เช่นนี้หลินสวินอยากเหยียบพวกเขาเลื่อนจั้นย่อมเป็นไปไม่ได้แล้ว ดวงตาดำของหลินสวินเย็นเยียบพูดเรียบๆผู้อาวุโสเช่นนั้นก็เปลี่ยนคนต่อหอแรกนภาไม่มีคนรับคำท้า เช่นนั้นก็เปลี่ยนเป็นผู้ดูแลของหอแรกมายาหอแรกพิสุทธิ์ถึงตอนท้ายข้าจะให้คนทั้งบนล่างลัทธิแรกกำเนิดได้เห็นอยากดูนักว่าพวกที่รวมหัวกันเหล่านี้ยังอยากมีหน้าอยู่หรือไม่ ฟางเต้าผิงสายตาวูบไหวเอ่ยว่าในนั้นมีขั้นดับเทพสมบูรณ์เจ้าแน่ใจหรือว่าจะลองดู หลินสวินเอ่ยผู้อาวุโสคิดว่าหากข้าใช้อภินิหารดับกาลเวลาเข้าสู้จะสามารถตัดมรรควิธีของอีกฝ่ายลงในคราเดียวได้หรือไม่ ฟางเต้าผิงสีหน้าแปลกประหลาดขึ้นมาภายใต้สถานการณ์ที่อีกฝ่ายไม่ทันตั้งตัวน่าจะสามารถทำได้ เพียงแต่ตอนนี้ทั้งบนล่างลัทธิแรกำเนิดล้วนรู้ว่าเจ้าเคยใช้ดาบกาลเวลาเอาชนะศิษย์พุทธลัทธิชาญอวีเฟิงจือยากจะรับรองว่าพวกเขาจะไม่มีการป้องกัน ไม่เป็นไรขอแค่สามารถเล่นงานพวกเขาก็พอแล้ว หลินสวินลอบกล่าวในใจสามารถป้องกันดาบกาลเวลาได้แต่จะสามารถป้องกันประตูเนรเทศได้ด้วยหรือ อภินิหารต้องห้ามนี้ตนไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ไม่ได้นี่เสี่ยงเกินไปเลือกคู่ต่อสู้ที่คว้าชัยได้แน่นอนมาอย่างเชิงจะดีกว่าหากสุดท้ายไม่มีคนรับคำท้าจริงๆค่อยตัดสินใจอย่างได้ ฟางเต้าผิงเอ่ยเสียงขรึม หลินสวินพยักหน้าตกลง จากนั้นฟางเต้าผิงก็ออกคำสั่งให้ศิษย์หอแรกพิสุทธิ์ไปส่งข่าว และในเวลาหลังจากนั้นก็มีข่าวทยอยส่งกลับมา ผู้ดูแลอวินพั่วเยเวียกำลังปิดด่านไม่สามารถรับคำท้าได้ ผู้ดูแลกู้หลินกำลังหลอมลูกกลอนโอสถไม่อาจเสียสมาธิ ผู้ดูแลฉีเชี่ยนชิว ทุกการท้าสู้ล้วนถูกปฏิเสธโดยไม่มียกเว้นเหตุผลเป็นไปในทำนองเดียวกันไม่มีแปลกใหม่ ท้ายที่สุดในบรรดาผู้ดูแลของสามหออย่างหอแรกนภาหอแรกมายาหอแรกพิสุทธิ์นอกจากพวกที่บรรลุขั้นดับเทพสมบูรณ์ ขอเพียงเป็นคนที่มีความแค้นกับหลินสวินล้วนปฏิเสธคำท้าสู้ของหลินสวินโดยไม่มีข้อยกเว้น ฟางเต้าผิงสีหน้าอึมครึมอย่างสิ้นเชิงแม้รู้ดีว่าอีกฝ่ายสมรู้ร่วมคิดกันแต่แรกทว่ายามเห็นภาพนี้ก็ยังคงทำให้โมโหอย่างกลั้นไม่อยู่ หลินสวินเอ่ยคล้ายขบคิดเช่นนี้ดูท่าพวกเขาคิดจะใช้ทุกวิถีทางขวางไม่ให้ข้าเลื่อนขั้น เพื่อชิงโอกาสที่มากกว่าให้กับหยวนฉางเทียน หลินสวินจากที่ข้าดูนี่อาจเป็นแผนร้าย ฟางเต้าผิงเหมือนตระหนักถึงบางอย่างเอ่ยว่าตอนนี้คนที่หลีกเลี่ยงไม่ต่อสู้ส่วนใหญ่ล้วนเป็นขั้นดับเทพขั้นกลางขุมอำนาจศัตรูของเจ้าที่อยู่ในสาหอมีผู้แข็งแกร่งจำนวนหนึ่งที่บรรลุขั้นดับเทพขั้นสมบูรณ์แล้ว ข้าสงสัยว่าหากเจ้าส่งคำท้าไปยังคนพวกนี้ตอนนี้อีกฝ่ายจะต้องตอบรับทันที เขาหยุดไปครู่หนึ่งแล้วกล่าวอย่างเย็นเยียบเช่นนี้พวกเขาก็มั่นใจว่าสามารถจัดการเจ้าได้ต่อให้เจ้าใช้พลังพรสวรรค์ดับกาลเวลาเกรงว่าพวกเขาก็คงเตรียมพร้อมรับมือมาก่อนแล้ว เมื่อมีวิธีหลบหลีกหากต่อสู้กันซึ่งหน้าด้วยพลังต่อสู้ขั้นอายุไขเทียมฟ้าขั้นสมบูรณ์ของเจ้า จะเป็นคู่ต่อสู้ของขั้นดับเทพสมบูรณ์ได้อย่างไร หลินสวินเองก็ตระหนักได้ถึงจุดนี้แต่เขาไม่ได้กังวลดับกาลเวลาสู้ไม่ไหวก็ยังมีประตูในประเทศมีกายมรรคทั้งห้า เพียงแต่ยามเขาตัดสินใจจะทำเช่นนี้กลับถูกฟางเต้าผิงปฏิเสธ เสี่ยงเกินไปไม่คุ้ม ฟางเต้าผิงกล่าวหากเจ้าอยากเป็นผู้ดูแล ก็สามารถเลือกผู้ดูแลนอกขุมอำนาจศัตรูเหล่านั้นได้ หลินสวินยิ้มขืนระลอกหนึ่งเช่นนี้จะโจมตีความเย่อหยิ่งของอีกฝ่ายได้อย่างไร การท้าสู้เช่นนี้ไม่มีทางมีโอกาสฆ่าอีกฝ่ายให้ตายได้เหตุใดต้องยึดติดเช่นนี้ฟางเต้าผิงย้อนถาม หลินสวินเงียบไปครู่หนึ่งถอนหายใจเบาๆก่อนจะพูดว่าช่างเถอะ ถามใจตนเองเขาเองก็ไม่อยากเผยไพ่ตายทั้งหมดของตนในการท้าสู้เช่นนี้ไม่คุ้มจริงๆและยังจะถูกคู่ต่อสู้มองทะลุหลักฐานได้ง่ายๆ ผู้อาวุโสอิงตามกฎของสำนักหากถูกคนที่ท้าสู้หลีกเลี่ยงไม่ต่อสู้ควรทำอย่างไรหลินสวินอดถามไม่ได้ ฟางเต้าผิงกล่าวง่ายมากจำกัดเวลาหนึ่งเดือนภายในหนึ่งเดือนหากไม่มีคนรับคำท้า เช่นนั้นผู้ท้าสู้สามารถแทนที่ตำแหน่งของใครคนใดคนหนึ่งได้ หลินสวินพยักหน้าทันใดนั้นเขานึกถึงเรื่องหนึ่ง หยวนฉางเทียนเป็นผู้อาวุโสได้อย่างไร ฟางเต้าผิงเอ่ยง่ายๆหยวนฉางเทียนมีมรรควิถีขั้นดับเทพขั้นกลางหลักฐานพลังของเขาเย้ยฟ้าพรสวรรค์หน้าตะลึงยำเอาชนะผู้โสเนี่ยชิงหูซึ่งมีปราณขั้นดับเทพสมบูรณ์ได้เผยพลังที่น่าทึ่งมากว่ากันถึงที่สุดในด้านพลังปราณ เขากับผู้อาวุโสเนี่ยชิงหูต่างกันเพียงขั้นเล็กๆเท่านั้น หลินสวินเข้าใจในทันที หากเปลี่ยนเป็นตนที่เป็นขั้นดับเทพขั้นกลางการเอาชนะคู่ต่อสู้ระดับขั้นนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยาก เช่นนั้นเจ้าจะเลือกไปท้าสู้ผู้ดูแลคนอื่นๆหรือไม่ ฟางเต้าผิงถาม หลินสวินส่ายหน้าข้าสนใจเพียงตำแหน่งที่ศัตรูเหล่านั้นยึดครอง พูดถึงตรงนี้ในใจเขาฉุกคิดได้เอ่ยว่าผู้อาวุโสให้เวลาข้าหนึ่งเดือนถึงตอนนั้นข้าค่อยท้าสู้ หนึ่งเดือนหรือ ฟางเต้าผิงประหลาดใจเล็กน้อย ถึงตอนนั้นผู้อาวุโสจะรู้เอง หลินสวินยิ้มน้อยๆวันนั้นข่าวที่หลินสวินเข้าทำการทดสอบเป็นผู้ดูแลก็กระจายไปทั่วทั้งลัทธิแรกกำเนิดเกิดความฮือฮาครั้งใหญ่ ในสามหอทุกคนที่ถูกรองผู้ดูแลหลินท้าสู้กลับไม่มีใครกล้ารับคำท้าขี้ขลาดเกินไปหรือไม่ นี่เป็นการขี้ขลาดเสียที่ไหน ไม่คิดจะให้โอกาสรองผู้ดูแลหลินต่างหากผู้ดูแลที่ปฏิเสธคำท้าเหล่านี้เห็นชัดว่าล้วนสมรู้ร่วมคิดกันแต่แรกแล้วนี่ต่างหากที่น่ารังเกียจที่สุด เพื่อขัดขวางเส้นทางเลื่อนขั้นของหลินสวินคนพวกนี้ถึงกับรวมหัวกันวิธีเช่นนี้ต่ำช้าไปหน่อยแล้ว เฮ้อหลังจากบุตรเทพหยวนฉางเทียนมาเยือน สถานการณ์ในลัทธิแรกกำเนิดของพวกเราก็เปลี่ยนเป็นละเอียดอ่อนขึ้น ทั้งบนล่างลัทธิแรกกำเนิดล้วนกำลังวิพากษ์วิจารณ์ ตอนที่รู้ข่าวคนใหญ่คนโตอย่างพวกเสวียนเฟยหลิงตู่กูยงแต่ละคนต่างขมวดคิ้วไม่หยุดจะไม่รู้ได้อย่างไรว่านี่เป็นแผนของพวกฟูเหวินหลี แต่สำหรับพวกฟูเหวินหลีหลังจากรู้ข่าวต่างอดยิ้มไม่ได้เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ตั้งแต่หลินสวินเข้าลัทธิแรกกำเนิดจนวันนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเห็นหลินสวินถูกบีบเช่นนี้ สิ่งเดียวที่ทำให้พวกเขาเสียดายคือหลินสวินไม่ได้ท้าสู้ขั้นดับเทพสมบูรณ์ในขุมอำนาจของพวกเขา มิฉะนั้นจะต้องมีเรื่องสนุกยิ่งกว่าให้ดูอย่างแน่นอน เพิ่งกลับมาเมื่อวานวันนี้ก็จะคว้าตำแหน่งผู้ดูแลแล้วหรือเขาถูกการมาเยือนของข้ากระตุ้นแล้ว หยวนฉางเทียนที่รู้ข่าวนี้ก็อดรู้สึกประหลาดใจไม่ได้ พลันยิ้มออกมา หลินสวินยิ่งร้อนรนก็ยิ่งพิสูจน์ว่าในใจเขาตนได้กลายเป็นการคุกคามที่ใหญ่ที่สุดของเขาแล้วทำให้เขารู้สึกถึงแรงกดดัน และภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ก็ง่ายที่จะเสียการควบคุม หลินสวิน ตอนแรกข้าคิดว่าเจ้าเป็นคู่ต่อสู้ที่ควรค่าแก่การให้ความสำคัญแต่สิ่งที่เจ้าแสดงออกวันนี้กลับทำให้ข้าผิดหวังอยู่บ้าง หยวนฉางเทียนทอดถอนใจในใจเบาๆ สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆได้ทางช่อง Listen จี ที และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป